โควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี หกแปด เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์ที่มีการแพร่กระจายอยู่ในปัจจุบันนี้เขาเรียกกันว่าสายพันธุ์ เอ็กซ์ อี ซี นะครับ เป็นสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนอีกทีหนึ่งถือว่าเป็นรุ่นหลานครับ เป็นการรวมกันของ สอง สายพันธุ์ย่อย นั่นก็คือ เค เอส หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือว่า First นะฮะ แล้วก็ เค พี สาม สาม หรือว่า Flu นะครับ แพร่เร็วขึ้นจากการที่มันมาผสมพันธุ์กัน แล้วก็มีการ adapt ตัวเอง ตัวสายพันธุ์ เอ็กซ์ อี ซี นั้นมันมีจุดเด่นก็คือมันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วมากๆครับ หลายคนถามกันต่อว่า อาการเบื้องต้นมันจะเป็นยังไง อ้าว อาการเบื้องต้นครับ สายพันธุ์เนี้ยอาการไม่รุนแรงนะครับ เบื้องต้นจะมีอาการรู้สึก เจ็บคอ อ่า แต่ไม่เจ็บคอแบบแสบคอเหมือนก่อนหน้านี้ มีอาการไข้ บางคนจะมีการคัดจมูก น้ำมูกไหล ปวดศีรษะ บางคนบอกปวดเมื่อย แถมบางคนมีอาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้ แล้วก็บางคนพอเป็นแล้วเนี่ยเกิดอาการแบบลองโควิด ก็คือไอต่อเนื่องไปเป็นสัปดาห์ไปเป็นเดือน บางคนบอกมีกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งติดจมูก บางคนบอกไม่ค่อยรับรส ซึ่งทั้งหมดนี้อาจเกิดอาการขึ้นกับเรา อาการใดอาการหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาครบแพ็คนะครับ